สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์ช่วยอำนวยความสะดวกนะครับ ในการขึ้นรถของ TOYOTA TRAVO OVERLAND เป็นกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย Toyota นะครับ อันนี้เป็นบันไดไฟฟ้านะครับ เวลาเราติดตั้งไปแล้วนะครับ บันไดตัวบันไดจะแนบสนิทกับตัวรถเลยนะครับ สวยงามแต่เวลาเราเปิดนะครับ บันไดจะกางออกให้อัตโนมัตินะครับ เวลาปิดครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ แยกอิสระเลยนะครับเวลาเราเปิดนะครับ เราสามารถขึ้นได้สบายเลยนะครับเราเหยียบขึ้นรถได้สบายเลย เวลาลงก็เช่นกันนะครับเวลาเปิดปุ๊บก็สามารถลงได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ รับน้ำหนักได้300โลที่ว่า2คนขึ้นพร้อมกันได้เลยนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ สามารถทำงานได้เหมือนกันนะครับด้านนี้ก็เช่นกันนะครับเวลาเราเปิดปุ๊บนะครับด้านหลังครับ สามารถยืนขึ้นได้เลยนะครับขึ้นปุ๊บเรียกว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นรถนะครับ ลงรถนะครับ ด้วยบันไดไฟฟ้า E-BOARD นะครับ ท่านใดสนใจติดตั้งนะครับ เชิญได้นะครับ ที่นครยนต์ออโต้ซาวด์